สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้เดินทาง เพื่อจะไปบางแคเนาะมาทำธุระที่ดินแดง ก็เดินสะพานไปเพื่อจะไปขึ้นรถฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งเนาะครับผู้คนเยอะแยะที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะก็ฝากรับชมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมน่าไปขึ้นฝั่งโน้น ก็เดินทางต่อไป ฝากรับชมด้วยนะครับผม จากช่องน้อยๆเนาะผู้คนเดินทางก็มากมายครับผม รถลาเยอะแยะเลย ก็ฝากรับชมเป็นกำลังใจชมคลิปให้มีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จบไว้เพียงแค่นี้เนาะบายบายครับท่านผู้ชมคลิปหน้าเจอกันใหม่